ทิศทางประชาธิปไตยช่วงที่2นะครับมาย้ำกันต่อนะครับโดยทั่วไปตามหลักของเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยเวลาเติมเงินเข้าไปในอะไรสักอย่างโดยเฉพาะ ภาคการเกษตรหรือว่าผู้มีรายได้น้อยเนี่ยวงจรของเศรษฐกิจมันจะหมุนขึ้นประมาณ4เท่านะครับเมื่อสักครู่นี้คุยกันไว้ค้างไว้น่าสนใจมากโดยเฉพาะเรื่องของที่คุณจตุพรบอกว่าเวลาคิดนโยบายใส่เข้าไปเนี่ยจะมาคิดว่ามันจะขาดทุนตั้งแต่แรกไม่ได้นะครับเพราะนโยบายเหล่านี้เนี่ยเวลามันเกิดการเติบโตหมุนเวียนด้านเศรษฐกิจมันจะมีเรื่องภาษีที่รัฐบาลได้คืนมาอีก มันไม่คิดเป็นวงรอบมันไปคิดว่าขาดทุนเลยขาดทุนเลยขาดทุนเลยอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ผู้ที่คิดนโยบายเนี่ยเสียเปรียบและโดนโจมตีได้ง่าย นะครับต่อไปยาวกันไปเรื่องกกต.ถ้าเกิดมากลั่นกรองมาคิดมาดูแลเรื่องนโยบายเวลาส่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเพราะว่าไม่เกิดนโยบายใหม่ๆนะครับทีนี้อยากจะถามต่อว่า ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ย มันจะมี แนวทางไหมที่อนาคตมันจะมีนโยบายใหม่ๆที่จะมาดำเนินพัฒนาโครงสร้างทางเศรษฐกิจให้มันเกิดระบบใหม่ๆในประเทศบ้านเราได้ครับ
ผมมองนะฮะว่า วันนี้เนี่ยกระทรวงทบวงกรมเนี่ยเขาทำงานในหน้าที่ตัวเองหรือเปล่า เมื่อวานเราพูดถึงเรื่องภาคใต้
ครับ
ว่าเงิน 200,000 กว่าล้านหักเบี้ยเลี้ยงค่าใช้จ่ายเงินเดือนอะไรต่างๆได้เงินเหลือเนี่ย เอาไปแจกชาวบ้านเนี่ยนะฮะ ยังจะได้เงินชาวบ้านยังอยู่ในกระเป๋าก็จะเอาไปหมุนไปทำมาค้าขายได้แต่วันนี้เงินเหล่านั้นมันไม่ได้ มันหายไปแล้วก็ต้องเติมเงินลงไปเรื่อยๆกรณีภาคใต้อย่างกระทรวงเกษตรก็เหมือนกันนะฮะ วันนี้ปีหนึ่งนะงบผมไม่ทราบนะฮะ รุ่นที่ผมอยู่ก็ประมาณ 180,000 ล้านนะฮะ
ครับ
ในการที่จะเข้าไปใช้จ่ายในกระทรวง เกษตรมีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะหนึ่งมีงานวิจัย มีงานกำกับควบคุมอะไรเรื่องโรคพืชเรื่องอะไรต่างๆนานาและดูพื้นที่การทำโซนนิ่ง ปัจจัยการผลิตต่างๆเพื่อลดต้นทุนอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายหมื่นท่านนะไม่ใช่ว่าไม่มีประสิทธิภาพบางคนนี่จบ มหาลัยดังๆมาเป็นนักวิจัยมาแต่ที่น่าเสียดายที่สุดคือบางคนได้ทุนไปแล้วเนี่ยไปทำงานวิจัยพอกลับมาแล้วเอกชนเอาตัวไปเสีย
ครับ
เอารถให้บ้าน ให้เงินให้หุ้น ก็เลยไม่ได้เอาวิชาชีพของตัวเองเนี่ยกลับมาทำงานวิจัยเพื่อเป็นประโยชน์กับคนส่วนรวมนะ กลายเป็นอยู่กับภาคเอกชนใช่เอาชื่อมาดูได้เลยนะฮะเพราะอะไรเพราะอันนี้คือเรื่อง สำนึก จริยธรรมของคนด้วยนะฮะปัญหาอันที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนที่สองเนี่ยนะครับ คนที่กำกับเนี่ย ก็ถือว่าตัวเองไม่ใช่งานบริการ หลายหน่วยงานเนี่ยตรวจสอบ กำกับ 3เมื่อมีโปรเจกต์หรือโครงการต่างๆเข้าไปในพื้นที่แล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นว่า อะไรที่มันเป็นช่องทางที่ทำมาหากินได้บ้างอันนี้ไม่ใช่ทั้งหมดนะไม่ใช่ทุกคนนะให้กำลังใจสำหรับข้าราชการที่ดีๆ มันก็เลยกลายเป็นช่องที่ลุมสกรัมเกษตรกร ก็คืองบหลวงที่ได้แบ่งมาเนี่ยเพื่อเอามาไว้ในกระทรวงทบวงกรมเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ 180,000 ล้านปีนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่นะฮะในยุคนี้แต่ผมรู้ว่ากลาโหมขึ้นเพิ่มขึ้นแน่นอนละ
ครับ
เพราะต้องซื้อเรือดำน้ำซื้ออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยถ้าวันนี้
ครับ
เรา ทำงานวิจัยเนี่ยเรามีสภาวิจัยแห่งชาติมีกระทรวงวิทย์นะทำงานวิจัยเอามารวมกันเสีย
ครับ
เป็นกระทรวงเสียอันหนึ่ง ตัดไป
ครับ
2งานกำกับควบคุมต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะฮะที่เกี่ยวกับโรคพืชเรื่องอะไรกันต่างๆเนี่ยที่ดำเนินการเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกระทรวงทบวงกรมอื่นอาจจะต้องมา รวมกันนะฮะเพื่อให้มันเป็น one stop service นะครับก็คือจุดเดียวบริการได้ทั้งหมดเนี่ย และที่3ไอ้ส่วนที่เกี่ยวข้อง กับการพิมพ์หนังสือหรืออะไรวันนี้เราใช้ เป็นยุคของคอมพิวเตอร์หมดแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้การลดปริมาณคนลงเนี่ยจะได้มากเอาเงินเหล่านั้นนะครับ ไปให้ถึงตัวโครงการต่างๆทั้งหลายเนี่ยไปถึงตัวเกษตรกรโดยตรงเนี่ย ผมว่าน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่านะฮะวันนี้เนี่ยพี่น้อง ชาวเกษตรทั้งหลายนะกระทรวงเกษตรอย่าเพิ่งรุม กระทืบผมนะฮะเพียงแต่เสนอแนวคิดว่าขั้นตอนของการลดปริมาณคนลงในส่วนนี้นะจะเอาคนเหล่านั้นไปทำอะไรบ้าง ก็เหมือนการบินไทยยกตัวอย่างแอร์แก่ลงมาแล้ว <coughs> เขาชอบเขามีพื้นฐานอะไรอ๋อพื้นฐานเรื่องทำขนมก็ให้เขา รวมตัวกันนะมาทำร้านขนมแล้วส่งการบินไทยก็ได้มันก็จะได้เงินทั้ง
ครับ
เงินอะไรตอบแทนไอ้ช่วงสุดท้ายของชีวิตแล้วก็ไอ้ส่วนรายได้ก็มีชั่วลูกชั่วหลานเนี่ยมันก็ยั่งยืนหรืออะไรแล้วแต่ว่าใครจะชำนาญเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้ผมคิดว่า น่าจะมีหน่วยงานองค์กรของรัฐเนี่ย นะสักหน่วยหนึ่งไม่ใช่กพ.หรืออะไรที่ไปพิจารณาเรื่องขั้นเรื่องตำแหน่งอะไรไปดูซิว่าคนที่มันเป็นแยกทางกันแล้วเนี่ยเขาเรียก mutual separation program เนี่ยก็คือไอ้ความพึงพอใจในการที่จะแยกทางกันเดินเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้เพราะโลกยุคใหม่เนี่ยเราก็จะเห็นภาคเอกชนเดี๋ยวนี้นิตยสารทั้งหลายพอมัน ไม่ใช้กระดาษแล้วเนี่ย
ครับ
หนังสือพิมพ์ก็กระดาษไม่ใช้แล้ว และต่อไปที่หนักของรัฐบาลคืออะไรท่านประธานนะ
ครับ
ก็คือสตังค์ครับ
ครับ
ที่พกเงินกันเนี่ยต่อไปเนี่ย
ไม่ต้องละ
มันเป็น money electronic แล้วนะ M electronic แล้วก็คือการโอนแล้วบางประเทศถึงกับตั้งเซตไปไกลกว่าประเทศไทยนะโน่นไปถึงโลกพระจันทร์บอกว่า
ครับ
ในอนาคตอีกประมาณปี 2020 นี้อาจ ประเทศเล็กๆบางประเทศนี่อาจจะ พิมพ์ธนบัตรลงลดน้อยลงเหลือ 10% เพราะว่าไม่ต้องใช้แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นต้นแต่ว่าวันนี้บ้านเราเนี่ย มันยังอีลึกตึกตักกันอยู่กับไอ้เรื่องเหล่านี้จ่ายไม่จ่ายจ่ายแล้วเป็นประชานิยมหรือไม่ประชานิยมเนี่ยวันนี้ ต่างประเทศนี่เขาไปกันไกลแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกยุคใหม่เนี่ยมันไม่ใช่มองเฉพาะปัญหาวันนี้ต้องคำนวณด้วยเพราะฉะนั้นคำถามที่ถามว่า ถ้ามันเอา งบประมาณใส่ไปอย่างนี้แล้วปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในวันข้างหน้าก็คือ ปัญหาก็จะคงเดิมอีกปีมะโวก็จะต้องเหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราเปลี่ยนนิดนึง นะครับให้เกษตรกรเนี่ยมีแต้มต่ออันที่สองมีทางเลือกในการทำมาหากินและโซนนิ่ง ที่พี่ตู่บอกอ่ะมันไม่นิ่งสักทีก็เพราะอะไร พื้นที่นะฮะในลพบุรีเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ระเบิดเยอะป่ะพื้นที่ทหารเยอะในเมืองกาญก็เหมือนกันนะเป็นแหล่งถ้าเป็นภาษาฝรั่งก็เรียกว่าทุ่งหญ้าเป็นซาวาน่าก็คือที่มันมีหญ้าขึ้นเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยปศุสัตว์ดีมาก
ครับ
แล้วก็เผอิญเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการคมนาคมของเราไม่ค่อยดีเนี่ยเราต้องอาศัยน้ำใช่ไหมน้ำเจ้าพระยานะล่องเอาเรือเอาสินค้าเกษตรจากปากน้ำโพนครสวรรค์นะไหลลงมาปากอ่าวขึ้นเรือไปขายต่างประเทศ
ครับ
วันนี้ขนส่งทางรางทางรถเรามีขึ้นเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าโกดังทั้งหลายเนี่ยก็ไปสร้างสองฝั่งแม่น้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยรัฐบาลมีมาตรการจูงใจให้เขาย้ายไปหรือยัง วันนี้มันก็เลยขวางทางน้ำไงถมดินสองข้างเพราะนั้นภาษาฝรั่งอีกแล้วครับไซโฟเนี่ยคือน้ำที่ไหลลงข้างเนี่ยมันไม่ไหลมันติดพอติดปุ๊บการชะล้างดินสองข้างแม่น้ำเนี่ยมัน ก็มีขึ้นเกิดการกัดกร่อนแล้วก็น้ำก็ท่วม นะครับมันก็ไม่ไหลตามไปดินมันก็ไหลลงแม่น้ำตื้นเขิน มันก็เป็นปัญหาแล้ววันนี้ เราจะไปทำสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็น ที่เถียงกันเรื่องการก่อสร้างโดมอะไรทั้งหลายเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าปัญหาที่แท้จริงของแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้เนี่ยก็คือน้ำเค็มมันดันเข้ามาน้ำ
ครับ
ครับ
จืดไปมันเกิดน้ำกร่อยวันนี้ถ้าน้ำมันไหลน้อยลงมันตื้นเขินน้ำเค็มมันไหลเข้ามาเยอะเนี่ย
ครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านที่ทำมาหากินสภาพของระบบนิเวศวิทยาทั้งหลายปลาเปออะไรต่างๆแหล่งอาหารทั้งหลายมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการ คิด หยุดเพราะน้ำมันไม่พอก็ขอให้หยุดมันบริหารงานมันง่ายนะครับก็สั่งว่าอย่าไปปลูกนะปลูกพืชอื่นอย่างเงี้ยอันนี้มันง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าการทำโซนนิ่งที่ไม่นิ่งที่พี่ตู่เสนอเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ดีที่ให้รู้ว่าไม่ใช่ทำวันนี้ให้จบนะครับ
ครับ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆให้ปรากฏให้คนเห็นโรงงานบริษัทนั้นที่ติดสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขนส่งแล้วเริ่มย้ายที่แล้วที่ตรงนี้สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยารัฐบาลมีมาตรการให้ชาวบ้าน ปลูกพืชผักสวนครัวสองฝากฝั่งแล้วรัฐบาลจะหาตลาดให้ทำให้อย่างเงี้ย
ครับ
เพราะตรงนี้เนี่ยเราเรียนหนังสือตอนเด็กๆเนี่ยมันจะมีคำว่าฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์ที่ตายทับถมกันเนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้แม่น้ำเนี่ยมันจะไหลเอาซากพืชซากสัตว์อะไรต่างๆมาเนี่ยสองฝากฝั่งแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์โดยที่เป็นขายโฆษณาว่าไม่ต้องเป็น ไอ้ปุ๋ยเคมีนะเป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับ ครับ
มันก็ขายได้อันนี้มันก็จะสร้างงานให้กับชาวบ้านได้ด้วยมาตรฐานจูงใจแต่สิ่งที่เราเห็นนะฮะในประเทศที่เขาไม่มีผืนแผ่นดินอย่างฮ่องกง นะครับตึกสูงมากเขาก็ใช้ไฮโดรโปนิกใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
สิงคโปร์ก็เหมือนกันที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ
ครับ
ใช้เก้าอี้สวรรค์ปลูกพืชอ่ะ
ครับ
หมุนมาแล้วก็ จุ่มลงไปในน้ำซึ่งมีปุ๋ยอยู่ก็ขึ้นไปรับแสงแดดหมุนมาแล้วก็พออันไหนที่ พอที่จะตัดได้แล้วพืชก็เอาไปขายคนมาดูโหสะอาดมีห้องกระจกครอบหมดคนก็อยากซื้อแพงกว่าของเราปลูกแล้วเจอขี้หมูขี้ควายเนี่ย คนดูแล้วมันไม่สะอาดอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับมันมีวิวัฒนาการเยอะแยะอยากจะเห็น
ครับ
รัฐบาลได้พูดในทางปฏิบัติเหล่านี้แล้วไปด่ากันเองว่าอดีตเป็นอย่างนี้แล้วตัวเองก็มาแจกเงินอีกเนี่ยมันเหนื่อยครับผม
ฟังอย่างนี้แล้วของคุณยงยุทธเนี่ยเพิ่มอีกนิดนึงคือรัฐบาลถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้อยู่หรือว่านโยบายในอนาคตมันยังเป็นลักษณะเหมือนวันนี้อยู่เนี่ยเขาจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นของรายใหญ่หรือเปล่าครับ
ครับ คืออันนี้ คุณธงชัยก็หาเรื่องให้พวกผมต้องไปทะเลาะคนอื่น <laughs> คือวันนี้เนี่ย คำว่าประสิทธิภาพของเอกชนเนี่ยมันเบ็ดเสร็จ พี่ตู่มีเงินก้อนหนึ่งพี่ตู่อยู่ในบ้านพี่ตู่จะทำอะไรก็ได้แต่ถ้าพี่ตู่ต้องไปพึ่งพาธนาคารเนี่ย ต้องไปถามคุณพ่อธนาคารนะว่าผมทำอย่างนี้ท่านคิดว่าผมจะรอดไหม
ครับ
ถ้าเขาบอกว่าถึงแม้ไม่รอดผมก็ช่วยคุณก็ต้องจ่ายค่าปากถุงหรือเปล่าอันนี้เนี่ยแต่ถ้า
ครับ
ดูแล้ว โครงการนี้มันดีบางทีเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ยอมที่จะจ่ายสตังค์นะแต่เอาไปทำเองก็มีสถาบันการเงินเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่มันเบ็ดเสร็จในภาคเอกชนเนี่ยก็คือเขามีแหล่งทุน
ครับ
แล้วเขาก็เห็นประสิทธิภาพว่าถ้าขืนเดินไปตามอย่างที่ว่าหนึ่ง คุณธงชัยเก่งเรื่องงานวิจัยเรื่องปลูกพืชแล้วปรากฏว่าผลผลิตขึ้น3 ตัน ขณะที่ในท้องตลาดชาวบ้านโดยปลูกได้ตันเดียวเนี่ย
ครับ
เทคนิคอยู่ที่ตัวของคุณธงชัยเนี่ย ผมเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ผมก็เห็นแล้ว คุณธงชัยสามารถที่จะ ทำ เรื่องเกี่ยวกับพันธุ์ปลา ที่ไม่ตายง่ายเนื้อแน่นเนื้อดีเลี้ยงง่ายนะอายุ
ครับ
การเลี้ยงเหมือนไก่อะไม่นานเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็เห็นว่าโอ้นี่ดีผมก็มีทุนผมก็คุณธงชัยมาเป็นหุ้นผมไหมไม่ต้องไปรับราชการกระทรวงเกษตรหรอกคุณเกษียณไปเนี่ยคุณก็จะได้เงินแค่กลับไปบ้านสัก2 ล้านกว่าบาทนะแต่ว่าอยู่กับผมนี่ ดีไม่ดีเป็นมหาเศรษฐีดูสิก็ยกตัวอย่างคนนั้นคนนี้มาเนี่ยคุณธงชัยก็มองหน้าพ่อแม่แล้วรู้สึกว่าเขาเอาหนี้ใช้ทุนแทนเราด้วยว่าได้บ้านได้รถนำหน้าเพื่อนในรุ่นเราไว้เนี่ยอันนี้ผมเห็นหลายคนแล้วนะ
มันก็เป็นแรงจูงใจนะครับ
ก็ไปกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ถามว่ามันติดขัดอะไรหรือเปล่า ก็อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อวานเนี่ย ไอ้เรื่องสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวานเนี่ยที่เรายกตัวอย่างกันว่า วันนี้การผูกขาดตัดตอนมันมีเพียงเจ้าเดียวเนี่ยมันไม่ดีแน่ นะครับเพราะมันจะทำให้เกิดความร่ำรวยของคนกลุ่มหนึ่งแต่ช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยเนี่ยมันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นระบบการผูกขาดมันดีในแง่ของตัวเลขรวมก็คือทำให้ประเทศไทยมีมหาเศรษฐีเพิ่มมากขึ้น ที่เป็นระดับหมื่นล้านเลยเยอะมากขึ้นสองมันดีในแง่ของกำลังการผลิตของประเทศดีขึ้น นะครับแต่คนจน 70% มันยังจนอยู่คนชั้นกลางก็ยังอยู่อย่างเดิมแต่มันรวยกันขี่ เครื่องบินไปมาส่วนตัวเครื่องบินส่วนตัวไปมากันเนี่ยมันมีไม่กี่ตระกูลเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้แหละมันเลยทำให้เราเป็นห่วงว่ารัฐบาลไม่ใช่มีหน้าที่ในการสร้างความมั่งคั่งให้ชาตินะ แต่จะต้องทำให้เกิดกระบวนการจัดสรรแบ่งปันทรัพยากรเนี่ย ให้มันอย่าไปห่างกันมากก็เหมือนมีลูกในบ้านเนี่ย ลูกคนหนึ่งรวยรวยลูกคนหนึ่งจนเนี่ยพ่อแม่อยู่แล้วจะมีความสุขยังไงล่ะฮะ
ครับ
ก็ห่วงลูกคนเล็กก็บอกให้พี่เอาไปแบ่งน้องแต่ไอ้พี่ก็งกเหลือเกิน ก็ไม่ยอมที่จะหางานให้น้องทำก็ปล่อยให้น้องจนมันอยู่ได้ยังไงก็ถือว่าไม่มีน้ำใจต่อกันในฐานะที่เป็นคนไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าไอ้ส่วนที่ผูกขาดกลุ่มทุนผูกขาด อันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่ที่ของเราสามคนนะที่จะว่าได้อันนี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่นะ
ครับ ครับ
ครับ
ท่านครับฟังมุมมองของคุณจตุพรบ้างครับทีนี้ถ้ามองแบบนี้แล้วเนี่ย ถ้าไม่มีนโยบายใหม่ๆหรือว่านโยบายที่มันเสนอไปเนี่ยถูกกกต.กลั่นกรองอะไรเป็นพิเศษเนี่ยมันจะทำให้การเปลี่ยนผ่านเชิงนโยบายในอนาคตเนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจในอนาคตไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่กับที่แล้วทำอะไรได้ยากขึ้นไหมครับ
คือความจริงที่เรามักจะพูดเรื่องการปฏิรูปเนี่ยคือการปฏิรูปมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกวัน ไม่มีอะไรที่มันย่ำอยู่กับที่ นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับการหมุนของโลก เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจึงจะไม่มีวันที่จะจบ ปัญหาของประเทศก็เป็นปัญหาที่ไม่จบเพราะฉะนั้น นโยบายที่เหมาะสมในสถานการณ์หนึ่งก็อาจจะไม่เหมาะสมในสถานการณ์หนึ่ง และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ คือเราต้องยอมรับความจริงว่าแม้กระทั่งเรื่องที่ย่ำอยู่กับที่เนี่ย ก็ยังไม่มีการที่จะคิดที่จะ คิดอ่านที่หรือว่าแปลสภาพให้มันเดินไปได้ ผมยกตัวอย่างกระทรวงเกษตร คนลืมไปว่าและสหกรณ์นะ
ครับลืมเติม
คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยนะครับมีเม็ดเงินรวมกันทั้งหมดเนี่ย นะครับที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ย มีมูลค่า 4.4 ล้านล้าน
ครับ
เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยระหว่างเกษตรและสหกรณ์เนี่ยถ้ามันบริหารจัดการดีๆเนี่ยนะครับมันไปด้วยกันได้
ครับ
เพราะว่าไอ้ที่จะสู้กับทุนยักษ์ใหญ่เนี่ย จะโดยการสู้โดยการร่วมมือโดยการจัดสรรปันส่วนเนี่ย รัฐที่ต้องใช้กลไกที่อยู่ในมือก็คือสหกรณ์ ซึ่งสหกรณ์บทบาทเริ่มน้อยลง สมัยก่อนนี่นะครับร้านสหกรณ์ในกรุงเทพก็มีแบบที่บางลำพูเนี่ย
ใช่ใช่
นะครับเป็นห้างเลยนะ เป็นห้างที่เวลาไปซื้อสินค้าบอกไปสหกรณ์ แต่เวลานี้สหกรณ์ก็ไปอยู่เล็กๆและก็เริ่มเงียบขึ้นทุกวันทุกวัน มันกลายเป็นเรื่องสหกรณ์ออมทรัพย์ไปแต่ว่าไม่ได้แปลว่าสหกรณ์ที่นำผลิตผลทางการเกษตรเนี่ย นะครับที่จะมีการรวมตัวกัน นะครับก็คือว่าความจริงแล้วในกระทรวงเนี่ยสองหน่วยงานเนี่ยมันสามารถที่จะร่วมงานกันได้และก็สหกรณ์ความจริงก็เข้มแข็งโดยตัวเขาเอง
มีอธิบดีด้วยนะครับ
นะครับมีอธิบดีอยู่สองกรมด้วย
ครับกรมตรวจบัญชี
นะครับและก็กรมส่งเสริม
ครับ
ครับ
แล้วก็เป็นหน่วยงานที่มีที่ดินคล้ายๆกับกรมป่าไม้ กรมป่าไม้มีที่ป่าสงวน
ได้รับแบ่งมาได้รับแบ่งมา
นะครับป่าสงวนเสื่อมโทรม ของกรมส่งเสริมสหกรณ์นี่ก็มีที่ดิน ไปให้เขาเช่าเนี่ย
สหกรณ์สร้างตัวเองตนเอง
นะครับ เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้ กระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับรัฐมนตรีนมชงเนี่ย ผมว่าก็เวลานี้ก็คิดหลากหลายมาก นะครับว่าจะทำยังไงเนี่ยนะครับความจริงไอ้ที่มีอยู่นี่ก็ยากอยู่แล้วคือถ้าบริหารการจัดการเป็นๆเนี่ยนะครับในวันที่กฎหมายอะไรก็ได้ นะครับไม่มีปัญหาอุปสรรคทางกฎหมายทุกอย่างมาตรา 44 สามารถเสกบันดาลได้เนี่ย ถ้าจัดการเป็นๆเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าจะสามารถทำอะไรกันได้มาก เพราะว่าถ้าจะทำเรื่องโซนนิ่งมันก็ต้องใช้สหกรณ์เข้ามาช่วย นะครับรวมกระทั่งว่า งานวิจัยที่ท่านประธานพูดว่า จะต้องมีการศึกษาว่าเหมือนว่าโลกต้องการสินค้าเกษตรอะไร อะไรยังขาดแล้วก็ภูมิอากาศของเราปลูกได้ นะครับแล้วก็พูดได้ไงว่าตลาดมาก่อน การผลิตไม่ใช่ผลิตแล้วไปหาตลาด นะครับก็คือว่าทั้งกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร กระทรวงวิทย์นะครับจะได้ศึกษาเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเอาตลาดมากำหนดสินค้าคือหมายความว่าผลิตเท่าไหร่เนี่ยส่งได้ทันทีของเราส่วนใหญ่เนี่ยผลิตก่อนแล้วไปหาตลาดทีหลังนะ
ไปตายเอาดาบหน้า
ไปตายเอาดาบหน้า หลายหลายเรื่องครับที่ท่านประธานคงจะจำได้นี่นะครับว่า เรื่อง แผน แม่บท 25 ลุ่มน้ำ น่าเสียดายมาก
ครับ
นะครับหลักคิดที่ว่า ในการลอกเนี่ยนะครับ 25 ลุ่มน้ำโดยไม่ต้องใช้งบประมาณแผ่นดิน ให้เอกชนมาประมูลในการขุดลอกและเขาเอาทรายเอาดินไป
ครับเอาไปใช้
นะครับรัฐก็ไม่ต้องใช้จ่ายงบประมาณ
อืม
ผมเนี่ยได้ทักท้วงเนี่ยนะครับกับช่วงที่ผ่านมากรณีองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเนี่ย เรื่องการขุดลอกเนี่ยนะ ซึ่งก็เอางบประมาณของกรมบรรเทาป้องกันบรรเทาสาธารณภัยมาเนี่ย แล้วก็มีปัญหาเพราะว่าเขาห้ามเหมาช่วงแล้วก็ไปเหมาช่วง คือประเทศไทยเนี่ยมันควรจะเลิกไอ้โครงการเนี่ยนะครับขุดลอกในฤดูฝนกันสักทีหนึ่ง คือตอนหน้าแล้งไม่คิดจะขุดนะ
มันตรวจง่ายน้ำมันแห้งรู้ว่าขุดลงไปเท่าไหร่แต่หน้าฝนเนี่ยน้ำมันท่วมหมด
ครับ
ช่วง 4-5 ช่วงแล้วก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วเบิก
แล้ว
คือเป็นทุกพื้นที่นะ
ตังค์ได้แล้ว
นี่อย่างเงี้ยคือในน้ำถ้าสูบแห้งแบบนี้ แล้วก็คือขุดเฉพาะริม
ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ยพอหนึ่งฤดูผ่านไปจะมันก็มาถมมันก็ไล่กันเหมือนเดิม
ครับ
และมันก็วนเวียนกันแบบนี้มาโดยตลอด เรื่องนี้นะครับ25ลุ่มน้ำเนี่ยนะครับแผนแม่บทนะความจริงเนี่ยครับป่านนี้นี่เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ
เวลาเรานั่งเฮลิคอปเตอร์ดูเนี่ยลุ่มน้ำในแต่ละที่เนี่ยมันขนาดแตกต่างกันแต่ว่ามันได้ขุดลอกใหญ่กันสักทีหนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่า5 ปีขุดครั้ง นะครับผมเชื่อว่าเนี่ยครับสภาพแม่น้ำลำคลองการจุ น้ำเนี่ยนะครับหรือว่าสองข้างทางเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย บางแห่งก็จะได้การท่องเที่ยว นะครับเกิดภูมิทัศน์ขึ้นมาใหม่บางแห่งอาจจะได้ถนนนะครับและรวมกระทั่งเนี่ยนะครับ รัฐ แทบไม่มีค่าใช้จ่ายเลย หรือว่าถ้าเป็นหนองเป็นอะไรเอา ก็ใช้วิธีการกันเดียวกัน งบประมาณแผ่นดินจำนวนมโหฬารเนี่ยนะครับที่ไปจ้วงกันตอนหน้าฝนเนี่ย คือพอฝนตกทีไรเนี่ยนะครับก็ขุดลอกมันบ้าไหม <laughs> ประเทศไทยเหมือนผักตบชวาเหมือนกัน ตอนฤดูแล้งเนี่ยนะครับไม่คิดจัดการ พอฝนตกโอ้
อืม
ก็เดี๋ยวเอาจัดการละจัดการอีกแล้ว คือมันสวนกับแบบนี้มันประเทศไทยมันอยู่แบบนี้กันโดยตลอด
ครับ
เหมือนงบประมาณนะครับในการช่วยภัยแล้งก็มาได้ตอนหน้าน้ำ งบประมาณน้ำท่วมนะครับที่ชดเชยก็ไปได้ตอนภัยแล้งคือประเทศไทยมันลักลั่นอย่างนี้กันมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นผมเองก็เห็นว่าปัญหาอย่างนี้มันเกิด และมันดำรงอยู่มากในปัจจุบันนี้และก็มันไม่มีวี่แววว่า มันจะพาประชาชนเนี่ยไปพลิกฟื้นสภาวะของความยากจนอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรมันเป็นหัวใจหลัก เพียงแต่ว่านะครับยังไม่ได้ทำหน้าที่อย่างครบ และที่สำคัญที่สุดมันเป็นโอกาส เพราะที่ผ่านมามันติดปัญหากระทรวงนู่นกระทรวงนี่กฎหมายนู่นกฎหมายนี่วันนี้เป็นวันเวลาที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยมีเรื่องเดียวเรื่องความเชื่อมั่นอะแต่ว่าเอาความเชื่อมั่นเรื่องไม่ได้เป็นรัฐบาลประชาธิปไตยวางขีดเส้นไว้ก่อน แต่เอาเรื่องประสิทธิภาพและเต็มไปด้วยความโปร่งใสที่จะเข้าไปจัดการได้
ไอ้ที่น่าร้องไห้มากนะฮะ ผมเห็นตั้งแต่เด็กนะฮะวันปัจจุบันนี้ก็ยังเห็นอยู่ป้าย ไปติดไว้ สถานที่ราชการห้ามเข้าท่านรู้ไหมเขียนไว้ตรงไหนฮะ
ตรงไหนครับ
เขียนที่อ่างเก็บน้ำเกือบทุกอ่าง ผมไม่ทราบเป็นของกระทรวงเกษตรหรือของใครนะฮะ ที่ตรงนั้นมันอยู่ท้ายหมู่บ้าน นะฮะใกล้บริเวณหมู่บ้านเนี่ย มันจะต้องมีหน่วยราชการนะฮะเข้ามาบริหารจัดการและให้ชาวบ้านเลี้ยงปลาปลูกพืชแล้วเอาน้ำไปใช้และท่อส่งอ่ะ
ครับ
การเข้าถึงน้ำเนี่ยไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้งบประมาณของราชการเนี่ยที่ไปขุดบ่อขุดอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางหน่วยนะฮะ
ครับ
ไม่ทั้งหมดเนี่ย คุณดงชัยไปตรวจดูนะพี่ตู่ไปตรวจดูมันไม่มีท่อนะที่จะระบายน้ำออกมาเพื่อให้ชาวบ้านไปทำการเกษตรได้แล้วพอหน้าแล้งมันก็แห้งใช่ไหมหน้าฝนเก็บน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านเนี่ยถ้ามีโอกาสมีส่วนร่วมแต่บางพื้นที่เนี่ยฮะที่ยกให้กับท้องถิ่นที่เขาขุดเองเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการเลี้ยงปลากันนะพอถึงเวลามาก็จับปลามาแบ่งขายกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างดีแต่มีหลายอันนะฮะที่เขียนว่าสถานที่ราชการห้ามเข้าหญ้าขึ้นกันเต็มแล้วก็
ครับ
บ่อน้ำบางบ่อหรือบางสระเนี่ย ผมคิดว่าหลายแสนลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย
ครับ
อันนี้นี่เห็นชัดเจนนะฮะ แล้วก็ อีกอันหนึ่ง ที่น่าเศร้า ก็คือเรื่องการทุจริต วันนี้เนี่ยผมว่ามันไม่น่าอายนะจะเป็นทหารตำรวจใครคอร์รัปชันก็คือคนไม่ดีมันไม่ได้ทำให้องค์กรเสียหาย
ครับ
คือเราไม่ต้องไปปกป้องกันละใครอะไรก็ว่าไปอย่าไปเฉพาะชั่วแต่นักการเมืองทุกวงการมันก็ต้องเหมือนกันหมด แล้วก็ตรวจสอบแล้วบ้านเมืองมันจะโปร่งใส
ครับ
วันนี้เนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องขอสิทีเลยกับท่านผู้นำเนี่ยว่าใครอยากตรวจสอบอะไรก็ให้เขาตรวจถ้าเป็นการหมิ่นประมาท ด้วยการกล่าวร้ายเขาเนี่ยก็ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายมันมีกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้การไปตรวจสอบด้วยความบริสุทธิ์เนี่ยอย่าไป บอกว่าไปรับเงินใครมาเป็นลูกน้องใครเล่นเกมการเมืองถ้าเราคิดในความเป็นอคติเนี่ย ความโปร่งใสในองค์กรและหน่วยงานของท่านเนี่ยจะไม่มีเลย
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเราไปเห็นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นชื่อพี่ตู่ พี่เต้นเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรพาไป ทำฝายอะไรสักอย่างหนึ่งบอกว่าฝายพ่อตู่อย่างเงี้ยนะสมมตินะ ตายเลยนะฮะไม่มีที่จะอยู่ แต่ 2-3 วันเนี่ยคนไปเอาอกเอาใจกันนะฮะเอางบหลวงไปทำไอ้ฝายแถวอำเภอฝางอะ
อืมเชียงใหม่นะ
ไปขึ้นชื่อ คุณแม่อะไรเนี่ยผ่องพันธ์ภรรยาของท่านเนี่ยบิ๊กติ๊กอะปลัดกลาโหมเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเจ้าตัวก็อาจจะไม่ได้รู้หรอกแต่คนประจบประแจงสพหรือมันจะมีการทุจริตหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบด้วยบางทีเอาป้ายไปติดเพื่อไม่ให้ใครมาตรวจสอบก็เป็นได้นะ มันมีนะการอ้างผู้หลักผู้ใหญ่นะด้วยการเหมือนกับว่ามาเกี่ยวพันทั้งที่ไม่รู้เรื่อง
อืม
ครับ
เนี่ยอันนี้ถ้าสมมุติว่ามีใครไปทักท้วงไปพูดอย่างเงี้ยไม่เข้าหูไปโกรธไม่ได้นะดีละขอบคุณมากนะไปตรวจสอบซะหน่อยเพราะบางทีเนี่ยเราไม่ได้เกี่ยวข้องมันก็จะทำให้ความสง่างามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเมืองเนี่ยอย่างที่พี่ตู่พูดบางยุคบางสมัยก็เป็นเรื่องที่ทำได้
อืม
เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ครับ
บางยุคบางสมัยก็ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ประเทศไทยเนี่ยบางท่านก็บอกว่ามันอยู่ลำบากอยู่ยากบางคนก็บอกไม่อยากอยู่มันก็ไปอยู่ที่อื่นจะมันไปไม่ได้ไงเพราะเราเป็นคนไทยเนี่ยเราต้องอยู่ร่วมกัน ก็ต่อสู้กันเกือบตายนะฮะ ไอ้เรื่องการเรียกร้องประชาธิปไตยนายกต้องมาจากการเลือกตั้ง
ครับ
มีใครท่านมหาจำลอง มีพี่ตู่อยู่ด้วยกันวันนี้เนี่ยกลายเป็นมหาจำลอง ไม่ได้ออกความเห็นอะไรเลยนะฮะเรื่องนี้นะฮะท่านทั้งที่ท่านเมื่อก่อนเอาชีวิตเข้าแลกโดนจับโดนอะไรต่างๆวันนี้ท่านก็เปลี่ยนไปละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เหลือจุดยืนเกี่ยวกับประชาธิปไตยเนี่ยนับวันมันก็จะเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องของการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยถ้าจุดยืนก็คือว่าไม่ไว้หน้าใครไม่ว่าหน่วยงานไหนไม่ต้องอายไม่ต้องไปคิดว่าหน่วยงานนี้บริสุทธิ์ผุดผ่องเพราะกลัวโดนด่าหรืออะไรเงี้ยผมว่าปล่อยให้มีการตรวจสอบอย่างเสรีนะฮะ
ครับ
บ้านเมืองเนี่ยจะดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเหล่านี้แหละและผมก็เชื่อนะฮะการแจกเงิน ไม่เกิน15ไร่ไร่ละ1,000 บาทเนี่ย เชื่อนะครับจะต้องมีการกล่าวหาเรื่องการทุจริตแน่นอน
อืม
ครับ
ที่เกิดขึ้นเตรียมรองรับไว้เลยไม่ได้แช่งแต่มันเป็นเรื่องจริงของชีวิตนะ
ครับ
ที่จะต้องดูกันต่อไป เพราะฉะนั้นไอ้การปิดบังการอะไรต่างๆนานาในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนการหลอกตัวเอง อย่างเป็นมะเร็งเนี่ยปวดก็กินยาพาราไปเรื่อยๆมันก็จะทรุดตอนที่จะเข้าโรงแล้วนั่นแหละ
ครับ
ครับ
นี่คือปัญหาประเทศชาติครับ
นะครับทีนี้โอกาสใหม่ๆในการที่จะเห็น ประเทศมันพัฒนาหรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างอะไรพวกนี้มันอาจจะยากนะครับถ้าเราดูกันจริงๆเพราะว่าถ้าเรายกเคสตัวอย่างมาอย่างเมื่อกี้ท่านยงยุทธบอกว่าในช่วงแรกนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยรัฐบาลพยายามจะสร้างโครงสร้างอันนึงที่จะทำให้ข้าวทั้งหมด ที่มันอยู่ในโซนเอเชียโซนที่คนปลูกข้าวได้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันแล้วก็ทำให้ตลาดการค้าเนี่ยกำหนดราคา
ครับ ครับ
โดยผู้ขายซึ่งก็มีไทยเนี่ยเป็นตัวหลักและเกษตรกรจะได้ประโยชน์ทุกวันนี้เนี่ยโครงการหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโซนนิ่งตรงนี้ ก็คือโครงการจำนำข้าว มันก็ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าบางคนหรือบางหน่วยงานเนี่ยไม่ได้คิดครบวงจรไม่ได้เข้าใจนโยบายที่แท้จริงว่ามันทำให้ประเทศชาติเกิดเม็ดเงินอะไรขึ้นและมันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเรื่องของการจัดโซนนิ่งข้าวอย่างไรแบบนี้มันมีปัญหาตรงไหนบ้างครับที่มองครับ
ปัญหาก็คือวันนี้เนี่ยอย่าไปดูถูกฮะ อย่างพี่ตู่เป็นนักกฎหมายผมก็ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์อะไรเนี่ยพวกเราก็เห็นแล้วก็เข้าใจได้ว่าถ้าทำอย่างนี้มันดีแน่ ก็คือตลาดเป็นของผู้ขายรวมหัวกันแล้วก็ใส่แต้มต่อก็ทำให้ ผู้มีอำนาจทั้งหลายที่ชอบตีกอล์ฟก็นึกถึงเพื่อนที่มันตีไม่เก่งต้องต่อมันหน่อย ก็วันนี้เกษตรกรเนี่ยทุนมันน้อยเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยเราก็ใส่แต้มต่ออัดเงินเข้าไปแล้ว พี่ตู่ก็ยังบอกอีกอัดเงินเข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่ว่าขาดทุนนะขาดทุนเพื่อกำไรในวันข้างหน้า
อืมครับ
เมื่อมันหมุนหลายรอบแล้วเก็บภาษีได้ด้วยนะอย่าไปดูถูกว่าเขา
พอเหมือนโครงสร้างเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปเลย
อย่าไปช่วยเขาด้วยความเวทนานะ
ครับ
ต้องมองเขาเป็นหุ้นส่วน
ครับ
แล้วบ้านเมืองก็เดินได้
ครับ
นะครับแล้วคำถามคุณธงชัยที่บอกว่าแล้วปัญหาอะไรที่มันจะเกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาปีหน้าก็ต้องจ่ายตังค์อีก เพื่อชดเชยค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะเราไม่ได้ล้างทั้งระบบแล้วให้กินพารา กินยาแก้ปวดเราไม่ได้ผ่าตัดไม่ดูวินิจฉัยอาการของโรคว่าเราจะต้องแก้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกเสียทีเถอะครับไอ้ข้อกล่าวหาต่างๆนานาทั้งหลายเนี่ยนโยบายดีๆเนี่ยช่วยกันเอามาทำเสีย นะอาจารย์สมคิดเนี่ยแต่ส่วนใครทุจริตก็ว่ากันไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วครับแต่ถ้าเป็นทุจริตเชิงนโยบายมันเป็นนโยบายวันนี้เนี่ยถ้าจะเอาติดคุกก็เหมือนพี่สุกำพลน่ะ
ครับ ครับ
วันนี้ถ้าเป็นยุคประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ย ท่านนายกและคณะรัฐมนตรีต้องถูกถอดถอนไม่ต่ำกว่า80 ครั้ง เพราะย้ายคนไปตั้ง80 คนแล้วแต่เผอิญเนี่ยกฎหมายที่เขียนขึ้นมาเนี่ย สามารถทำได้ เพราะเป็นรัฐาธิปัตย์เนี่ยทำได้แต่ ถ้าเป็นยุคประชาธิปไตยแล้วมันทำไม่ได้เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามาตรฐานความโปร่งใสในยุคประชาธิปไตย การคุ้มครองผู้คนเนี่ย มันมากหรือน้อยเกินไปหรือเปล่านี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องไปแก้ไขกันต่อไปเพราะฉะนั้นปัญหาข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นเรื่องก็คือความยากจน คุณธงชัยไม่ต้องถามแล้วว่าปัญหาข้างหน้าจะมีอะไรความยากจนก็คงจะอยู่คู่กับสังคมไทยโดยเฉพาะกับพี่น้องเกษตรกรและผู้ใช้แรงงานต่อไปครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะมาคุยกันต่อว่า มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในนโยบายที่จะเปลี่ยนโครงสร้างเรื่องข้าวตรงนี้นะฮะเมื่อกี้ปิดท้ายไปด้วยท่านอดีตประธานยงยุทธนะครับพูดถึงอนาคตเนี่ยมันจะเป็นเรื่องยากที่เราจะทำให้ปีหน้าเนี่ยเกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากโดยเฉพาะคนที่ปลูกข้าวเนี่ยนะฮะและปัญหาหนึ่งที่ยังค้างอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของโครงการจำนำข้าวนะครับมีข่าวออกมาว่า คนโน้นก็ไม่กล้าเซ็นคนนี้ก็ไม่กล้าเซ็นนะครับแม้แต่นายกรัฐมนตรีเองก็ให้รัฐมนตรีก็โยนลูกไปให้อีกท่านหนึ่งทีนี้เนี่ยบทเรียนตรงนี้มันเกิดอะไรนะฮะที่จะมองได้ในช่วงแรกนะครับว่าโครงการนี้มันมีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ